R-360 Neptune เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ซึ่งพัฒนาโดยรัฐวิสาหกิจสำนักออกแบบรัฐบาลเคียฟของประเทศยูเครน การออกแบบขีปนาวุธ Neptune มีพื้นฐานมาจากขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบ Kh-35 ของสหภาพโซเวียต ซึ่งมีการปรับปรุงระยะยิงและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างมาก ระบบการยิงขีปนาวุธนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อปราบเรือผิวน้ำและเรือขนส่งที่มีระวางขับน้ำมากถึง 5,000 ตัน โดยสามารถปฏิบัติการทั้งในรูปแบบขบวนหรือแยกอิสระ ข้อมูลจำเพาะ น้ำหนักขีปนาวุธ 870 กิโลกรัม น้ำหนักหัวรบ 150 กิโลกรัม ความยาว 5.05 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 0.4 เมตร พิสัยปฏิบัติการ 300 กิโลเมตร ความเร็ว 0.8 มัค ขีปนาวุธดังกล่าวถูกเปิดตัวครั้งแรกในงานนิทรรศการนานาชาติ Arms and Security ในปี 2558 ที่กรุงเคียฟ ประเทศยูเครน จากแหล่งข้อมูลที่เปิดเผยระบุว่ามีการทดสอบขีปนาวุธนี้ครั้งแรกในปี 2559 การผลิตขีปนาวุธนี้เกิดขึ้นโดยความร่วมมือของบริษัทของรัฐบาลยูเครนและเอกชนภายในประเทศ การทดสอบครั้งแรกดำเนินการเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2559 อย่างไรก็ตามผลการทดสอบและประสิทธิภาพของ Neptune ไม่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชน สภาความมั่นคงกลาโหมแห่งชาติยูเครนได้เผยแพร่ข่าวการทดสอบระบบขีปนาวุธที่ประสบความสำเร็จเป็นครั้งแรกเมื่อ 30 มกราคม 2561 ต่อมาเมื่อ 17 สิงหาคม 2561 ขีปนาวุธประสบความสำเร็จในการยิงกระทบเป้าที่ระยะ 100 กิโลเมตร ระหว่างการทดสอบในแคว้นโอเดสซา ต่อมาได้มีการแถลงว่าระบบ Neptune ได้เข้าประจำการในกองทัพยูเครนในเดือนธันวาคม 2562 ประวัติการใช้งานและผลงานที่สำคัญ เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2565 ระหว่างการบุกโจมตียูเครนของรัสเซีย แหล่งข่าวของยูเครนอ้างว่าเรือรบมอสควาของรัสเซียถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธ Neptune 2 ลูก ส่งผลให้เกิดไฟไหม้และการระเบิดของคลังเก็บกระสุนบนเรือ กระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงโดยไม่ได้ระบุถึงสาเหตุว่าไฟไหม้บนเรือนั้นทำให้อาวุธเกิดระเบิดและลูกเรือได้ดำเนินการอพยพออกทั้งหมด รัสเซียรายงานว่าเรือรบดังกล่าวยังคงลอยลำอยู่ในช่วงหลังของวันที่เกิดเพลิงไหม้ แต่สื่อทางการรัสเซียรายงานว่าในเวลาต่อมาเรือมอสควาได้อับปางลง โดยสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยให้ทำการลากจูงกลับฐานทัพ